วันนี้จะเป็น Morning Call ของวันที่ 23 ตัวพฤศจิกายน 2564 นะครับ ในภาพตลาดของทั่วโลกเมื่อคืนนี้นะครับดาวโจนส์บวก 17 จุด แล้วก็ NASDAQ ติดลบไป 202 นะครับ ที่มาที่ไปก็คือในเรื่องของตัว ประธานเฟดนั่นแหละนะครับ เรื่องนั้นนะครับ คือคุณ Biden เองนั้น ก่อนหน้าจะเสนอคุณเบรนนาร์ดนะครับ ขึ้นไปเป็นตัวประธานเฟดคนต่อไปนะครับแล้วก็เอาคุณ Powell ลง แต่ว่าที่ออกมาเมื่อคืนนั้นคือเขาเสนอคุณ Powell เป็นสมัยที่2นะครับ แล้วคุณเบรนนาร์ดเนี่ยให้ไปเป็นรองประธานเฟดแทน นะครับ ตลาดตีความก็คือว่า เขาคิดว่าตัวคุณ Powell อาจจะมีความ aggressive มากกว่าเดิม นะครับ ดอกเบี้ยอาจจะขึ้นเร็วก็คือประมาณสักกลางปีหน้า ส่งผลทำให้ตัวสินทรัพย์ที่เราเห็นคือ bond yield นั้นปรับตัวสูงขึ้นไปเป็น 1.61 นะครับ 1.62% นะครับ แล้วก็ดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นเป็น 66 96.4 แต่สิ่งที่เป็นลบก็คือจะเป็นตัวหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีจะปรับตัวลง เพราะว่ามันมีความไวต่อการเปลี่ยนแปลงด้านอัตราดอกเบี้ยนะครับหุ้นตัวนี้ก็คือผกผันกัน ส่วนทองก็ปรับตัวลดลงนะครับ แล้วแต่ว่าเช้านี้เนี่ยเด้งกลับมานิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลักๆของตลาดเมื่อคืนนี้นะครับ ตลาดอื่นก็ ในเรื่องน้ำมันเองน้ำมันดิบนะครับ เช้านี้ก็ 79 เหรียญนะครับ น้ำมันดิบยังเป็นประเด็นที่เป็นลูกผีลูกคนอยู่ นะครับ เพราะว่า ทางคนใช้น้ำมันเป็นหลัก ไม่อยากซื้อน้ำมันราคาแพง นะครับ ก็อย่างสหรัฐเองก็พยายามจะบอกว่างั้น ช่วย ระบาย น้ำมันที่อยู่ในคลัง ไม่ว่าจะเป็นคลังยุทธศาสตร์ หรือว่าคลังสำรองประเทศต่างๆนะครับ ก็หลายๆประเทศก็เริ่มทำนะครับ ญี่ปุ่นก็ประกาศเมื่อวานนี้นะครับ อย่างก็ตามในโอเปกเองก็ไม่ยอม ถ้าเกิดเอาไว้ก็บอกว่าเขาต้องการราคาน้ำมันระดับนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดมีการระบายน้ำมันออกมาจากสต็อกแบบนี้เนี่ยเขาจะลดกำลังการผลิต มันเหมือนกับเป็นการต่อสู้กันระหว่างคนซื้อคนขาย นะครับ แน่นอนครับมันพอเกิดสถานการณ์แบบนี้มันจะเป็นลบมากกว่าที่จะเป็นบวกนะครับ ก็เลยมองว่าในหุ้นกลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีเชื่อว่ายังผันผวน แน่ๆแล้วอาจจะเป็นในทางลบมากกว่าบวกด้วยซ้ำไป มันประเด็นปัจจัยที่เกิดขึ้นต่างประเทศ คือไม่ว่าจะเป็นกรณีของประธานเฟดหรือว่าน้ำมันนั้นเนี่ยมันจะทำให้ตลาดเกิดความอึมครึมชั่วขณะ เราเห็นว่าเช้านี้ตลาดหุ้นเอเชียลงเกือบหมดเลยนะครับ แต่การลงนั้นลงไม่ได้เยอะ พอมาตีมาถึงตัวตลาดหุ้นไทยนะครับ เราคิดว่าตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้เนี่ยก็เราเล่นกันเรื่องของหุ้น ICT เล่นของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ครับ กลุ่มแบงก์ก็มาซื้อตอนสายๆ นะครับทำให้ดัชนีเราบวกไป 4 จุดนะครับ ในวันนี้เนี่ย เรายังมองภาพใหญ่ เป็นภาพเดิมคือ ภาพที่คนเนี่ยมองตลาดหุ้นไทยดีขึ้น ด้วยการเปิดประเทศบ้าง ด้วยกำไรของบริษัทจดทะเบียนที่ดีขึ้นบ้างหรือแม้กระทั่งในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่เรากำลังจะฟื้นตัวขึ้นนะครับโควิด -19 เราก็เริ่มคลายตัวลงไปเรื่อยตัวเลขการติดเชื้อนั้นก็อยู่ระดับพันปลายๆนะครับถือว่าระดับควบคุมได้ มันเป็นปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนนั้นเนี่ยค่อยๆเข้ามาซื้อหุ้นแล้วแถมโชคดีตรงที่มันแต่ละวันนั้นก็มีข่าวเฉพาะตัวเฉพาะกลุ่มเข้ามานะครับก็จะมีอย่างนี้เกือบทุกวันหุ้นก็จะเป็น sideway up sideway up บวกวันละ 3.4 จุด 3.4 จุดแบบนี้ซึ่งเราก็มองว่าสัปดาห์นี้เนี่ย ยังเชื่อว่าเซ็ตจะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 1,665 จุด นะครับนี่คือเป็นภาพใหญ่ๆของตลาดตัวแปรวันนี้ก็คงเป็นไปตามเรื่องของ analyst meeting หรือไม่ก็แถลงผลประกอบการนะครับอย่างเช่น วันนี้หุ้นที่มีชื่ออยู่ที่จะมีการแถลงผลประกอบการ ทั้งในส่วนของนักลงทุนกับในส่วนของ analyst เนี่ยอย่างเช่น CK EKH นะครับ Gulf Energy นะครับ KTC ปตท นะครับ SMD คือกลุ่มปตททั้งกลุ่มเลยแหละ SMD EGCO นะครับตัวบางจาก นะครับแล้วก็ IRPC รวมถึง PTTGC ด้วยนะครับก็จะมาดูมุมมองกันนะครับว่าแต่ละบริษัทนั้นเนี่ยจะมีมุมมองอย่างไร ต่อตัวธุรกิจเขาในอนาคตหรือในปีหน้านะครับส่วนการประชุมครม.ไม่ได้มี issue ที่สำคัญอะไรนะครับ โดยสรุปเรามองตลาดเป็น sideway up อย่างต่อเนื่องนะครับยังขึ้นอยู่แต่ว่าอัตราการขึ้นเนี่ยที่พูดกันเมื่อวานแล้วบอกว่าวันสัปดาห์นี้ เราจะเห็นการปรับฐานในระหว่างเทรด คือเราอาจจะมีลบบ้าง ในระหว่างเทรดให้เห็นบ้างนะครับเพราะว่าหุ้นขึ้นมาเยอะจาก 1,600 ต้นๆวันนี้ 1,650 จุดเนี่ยก็ถือว่าขึ้นประมาณสัก 2-3% เนี่ยถือว่าเยอะเหมือนกัน สำหรับดัชนีนะครับในแง่ตัวหุ้นเนี่ยก็ ขึ้นตัวบางตัวก็ขึ้นบางตัวก็ลงแล้วแต่มันก็คงต้องพิจารณากันด้วยในการลงทุนนะครับเพราะว่าตลาดปรับฐานในระหว่างเทรดเนี่ยจริงๆเรามองเป็นจังหวะในการซื้อนะครับคนที่ซื้อหุ้นไม่ทันในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย เรามองว่าถ้าเกิดมีการปรับฐานเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดเข้าซื้อได้เหมือนกันไม่ได้ว่าปรับฐานแล้วให้ขายหุ้นทิ้งนะครับถ้าจะขายก็เป็นการขายทั้งกำไรหุ้นที่ขึ้นมาเยอะแล้วสวิตช์ตัวมากกว่านะครับนี่คือภาพตลาดที่เรายังคงมองเป็นบวกนะครับ ส่วนในเรื่องของประเด็นอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมขอกระโดดข้ามไปในเรื่องของบทวิเคราะห์กันละกันนะครับวันนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากเรื่องการรวมหนี้เนี่ยพูดกันมาเป็นหลายเดือนแล้วสุดท้ายก็แบงก์ชาติก็ประกาศในเรื่องของ การรวมหนี้ที่เป็นทางการ นะครับก็คือออกเป็นหนังสือมาแล้วมันตรงนี้ก็ถือว่ามุมมองไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับธนาคารเองก็จัดการกับ หนี้ต่างๆของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นรวมหนี้ข้ามแบงก์รวมหนี้ในแบงก์หรือแม้กระทั่งการจัดการกับการรีไฟแนนซ์ของตัวลูกค้าของตัวเองก็ทำกันไปตาม step แบงก์ชาติก็ให้ความช่วยเหลือไปเรื่อยๆนะครับเคสของ Precious Shipping นะครับตอนนี้เนี่ย แม้ว่าจะมีการทำสัญญาระยะยาวสำหรับเรืออยู่ลำหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ค่าระวางเรือมันเริ่มลงก็เลยมองนักลงทุนในแง่บทวิเคราะห์เรามองเป็นลบนะครับแต่เมื่อกี้เดี๋ยวเราถ้าเกิดเราไปดูในกลยุทธ์เนี่ย เราอาจจะแนะนำเป็นบวกเพราะว่าเรามองในลักษณะการ rebound มากกว่านะครับมองคนละมุมกันนะครับเรามองเป็นการเทรดในฝั่งกลยุทธ์นะครับ ส่วนในเรื่องของกลุ่มธนาคารมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสินเชื่อ ที่เดือนตุลาคมออกมาทรงๆตัว นะครับแล้วก็น่าจะเริ่มดีขึ้นด้วยนะครับส่วนในกลุ่ม ICT นะครับเดี๋ยวค่อยพูดกันตอนสุดท้ายกันแล้วกัน เรื่องตัว XO นะครับ XO เองก็ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องมีประเด็นในเรื่องของ short เรื่องเขาจะบอกว่าเรื่องขวดนะ เรื่องขวดแต่ว่าไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันไปปรากฏในผลประกอบการที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้หุ้นลงมานะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มดีขึ้นนะครับเอาเป็นว่าบทวิเคราะห์เนี่ยเรากลับมามองในเชิงบวกนะครับเป้าหรือว่าพื้นฐานเนี่ยเรามองไว้ที่ 24 บาท ส่วนงบนะครับตัว AOT ออกมาเมื่อวานนี้นะครับก็ยังขาดทุนอยู่นะครับก็ 4,000 กว่าล้านนะครับเดี๋ยวก่อนผมขออนุญาตดูนิดนึง แล้วก็ ออกมาเป็น 12 เดือน 16,000 ล้านนะครับก่อนนี้ ประมาณ 4,000 กว่าล้านนะครับโทษที ขาดทุนตรงนี้เนี่ยก็ยังถือว่าตามคาดเพราะว่าที่เราจำตัวเลขได้ก็ถือจะคาดประมาณสัก 4,500 ล้าน ก็ถือว่าไม่มีอะไรนะครับถือว่าเป็นแฟลตไปนะครับส่วนในเรื่องของ ICT นะครับขออนุญาตดูตรงนี้กันแล้วกัน ผมสรุปเอาง่ายๆนะครับเมื่อวานเราคุยกันไปเยอะนะใครที่ได้ฟังตั้งแต่เช้าของเราแล้วเช้ายันช่วงบ่าย มีเรื่องความเห็นกับเรื่องของกรณี True กับ DTAC ในฝั่งกลยุทธ์ค่อนข้างเยอะ ในเรื่องของตัวพื้นฐานเองเราก็เห็นนะข้อมูลมันปรากฏอยู่แล้วว่า เขามีการประกาศที่จะรวมกิจการแบบ swap เป็น share swap อย่าเรียกว่า share swap ดีกว่าเราเรียกว่าเป็น amalgamation ดีกว่าซึ่งก็มีการไปตั้งบริษัทใหม่แล้วก็เอา True ผู้ถือหุ้น True กับผู้ถือหุ้น DTAC ไปแลกหุ้นในบริษัทใหม่นั้น นะครับจะเรียกว่า share swap ก็ได้หรือจะเรียกว่า amalgamation ก็ น่าจะเป็นลักษณะที่เหมือนกันนะครับ ผมขอสรุปเมื่อวานนี้นิดหนึ่งนะครับจะได้แล้วเดี๋ยวผมจะสรุปในส่วนที่นักวิเคราะห์พื้นฐานมองในหุ้นตัวนี้กันนะครับเมื่อวานนี้ผมสรุปอยู่3เรื่องเรื่องที่1จริงๆมันมีเรื่องมากกว่านี้นะแต่ว่าสรุป3เรื่องนี้ก็แล้วกัน อันที่1ก็คือว่าการรวมตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเห็นว่าราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ย True กับ DTAC ตัวใหม่จะเทรดที่ประมาณถ้าใช้ราคาปัจจุบันเนี่ยใช้ Market Cap เมื่อวานนี้เนี่ย จะเทรดที่ประมาณ1.91 บาท 1.90 บาทนะประมาณ1.90 บาทหมายถึงว่ารวมกันแล้วนะไปเทรดใหม่เนี่ยที่พา1อ่ะ1.90 บาท นะครับ แล้วผมคิดว่าด้วยจำนวนหุ้นที่มันเยอะมากๆ แล้วก็การทำ share swap รอบนี้เพื่อให้มันไม่มีทศนิยมเข้ามาในการคำนวณง่ายๆ เขาปรับ par เป็น1บาท นะครับพอปรับ par เป็น1บาททำให้หุ้นเนี่ยของบริษัทใหม่มันมีถึง 100,000 กว่าล้าน 1.38 แสนล้านซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวพอรวมกิจการแล้วเนี่ยคงมีน่าอาจจะมีโอกาสที่เราจะเห็นการรวม par จาก1เป็น10ก็ได้หรือ1เป็นอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนหุ้นจะลดลงในอนาคตนะครับ จะเป็น par ราคาหุ้นก็จะเปลี่ยนแปลงไปตาม par ตัวใหม่ที่น่าจะเกิดขึ้น อันนี้เป็นการคาดการณ์ของผมเองนะครับ ข้อที่2นะครับ ก็หุ้นที่นอกจากจะจับตาดูจาก True กับ DTAC แล้วเนี่ยคงต้องไปดูในโลดิฟด้วย เพราะดิฟเองเป็นคนที่ ถือเป็นดิฟเป็นกองทุนด้านโทรคมนาคมนะครับที่ถือสินทรัพย์หลักๆก็เป็นเสาโทรคมนาคมของตัว True อยู่นะครับถ้าเกิด DTAC กับ True รวมกันเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่จะมีการขายเสาของ DTAC เข้าไปในกองของตัว True ผมไม่แน่ใจไอ้ตัวดิฟเองนะครับ อันนี้ก็ต้องไปจับตาดูดิฟนะครับ ก็จะมีขนาดมีการปรับในเรื่องของ asset ที่เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการ ซื้อเสาเข้ามาแล้วก็ต้องเพิ่มหนี้คือกู้ หรือว่าจะเพิ่มทุนก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็จะไปจับตาดูนิดกันนิดนึง น่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่าต้องไปจับตาดูอีกข้อหนึ่งคือว่าเทเลนอร์เนี่ยหลังจากรวมกิจการแล้วเนี่ยเขาจะทำยังไงต่อ นะครับเขาจะถือหุ้นตัวนี้ต่อไปไหมหรือเขาจะขายนะครับ ก็ต้องไปตามดูกัน ส่วนในบทวิเคราะห์ที่เราเห็นบนหน้าจอนี้ผมขออนุญาตสรุปเลยนะครับ หลายคนคงเห็นมี paper อยู่ในมือแล้ว โดยสรุปก็คือว่ารวมกิจการแล้ว ทางนักวิเคราะห์มองเป็นบวกมากกว่า หลักๆก็คือเป็น synergy บวกกับ cost saving ก็คือเป็น synergy คือรวมกันแล้วเนี่ยทำให้มีอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นขณะเดียวกันคือต้นทุนที่มันทับซ้อนกันอยู่เนี่ยก็จะลดลงอย่างเช่นง่ายๆ คือค่าคนเนี่ยก็จะลดลงรวมถึงต้นทุนอาคารต้นทุนอะไรต่างๆนานาร้านต่างๆนานาก็จะลดลงแล้วมารวมเหลืออยู่ที่เดียว อันนั้นคือ cost saving นะครับ cost saving ซึ่งนักวิเคราะห์รวมกันแล้วเนี่ยเขาคิดว่า ในส่วนตรงนี้ cost saving ตรงนี้เนี่ยปกติเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายในการขายต้นทุนบริการประมาณแสนล้านต่อปี เขาบอกว่า ถ้าเกิดรวมกันแล้วจะลดลงประมาณ 10%นะครับ 10%พอ 10%ปุ๊บ 10%ก็คือประมาณสักหมื่นล้านต่อปี นักวิเคราะห์เอาตรงนี้ไปทำเป็น cash flow ยาวๆเลย เรา discount กลับมา ผลก็คือว่ามันจะเพิ่มมูลค่าให้กิจการใหม่เนี่ย ประมาณ เพิ่มกิจการใหม่นะ รวมกันแล้วเนี่ยทั้งตัว market cap เดิมกับของ market cap เดิมที่จบไปเมื่อวานนี้ที่ประมาณสัก 260,000 ล้านเนี่ย ขึ้นเป็น 320,000 ล้าน นะครับจับหารง่ายๆคำนวณพูดอย่างนี้ปุ๊บงง เอาเป็นว่า ถ้าใช้ Market Cap เมื่อวานนี้ของ True กับ DTAC รวมกันนะราคาหุ้นใหม่คือบาท 91 สตางค์แต่ถ้าเกิดดูจาก Synergy ดูจาก Cost Saving นะครับมันจะทำให้ตัว Market Cap ตัวใหม่ หารจำนวนหุ้นเนี่ยมันจะกลายเป็น2บาท 30 สตางค์ หมายความว่ามี upside จากตรงนี้ประมาณ 21%นี่คือในมุมมองของนักวิเคราะห์นะครับ ก็คือผลบวกนั่นเองนะครับนั่นนี่คือสรุปง่ายๆ paper ทั้ง paper จะมีแค่นี้ แต่ถ้าเกิดเป็นรายละเอียดในเรื่องของที่มาที่ไปว่ามันลดลงไปได้ยังไง น้องเขาเขียนไว้ดีอยู่แล้วนะครับ ลองไปไล่อ่าน ในแต่ละหน้าเลยว่าในส่วนต้นทุนลดลงยังไง EBITDA จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มันก็จะไปถึง Market Cap ที่ผมพูดถึงอันนี้ครับข้อนี้หน้านี้ที่หน้าที่ 3 จะบอกว่า potential market cap of new entity เนี่ยก็คือ 310,000 ล้านบาทเนี่ยก็คือ 320,000 ล้านบาทนั่นแหละปัดเป็นกลมๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เป็นของตัวความเห็นของนักวิเคราะห์ของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ลองไปเปิดอ่านกันได้นะครับ เราส่งไปในระบบในทุกๆช่องทางของเราอยู่แล้วนะครับ คราวนี้มาดูนิดนึงนะครับ สุดท้ายของผมเองก็คือเป็นเรื่องของ ตัว สำหรับ analyst meeting วันนี้นะครับ CK EKS เมื่อกี้ที่ผมเล่าไปให้ฟังนะครับ จะดูตัวนี้ก็ได้แล้วก็วันพรุ่งนี้จะเป็นคิวของ B กริมแล้วก็ตัวล่านนะครับ ส่วนในเรื่องของรายแทงหุ้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะข่าวก็เป็นข่าวเล็กๆมานะครับ ก็จะเป็น EA นะครับ จะลงทุนโรงไฟฟ้าในเฟสใหม่แล้ว นะครับ เป็นเฟส2มูลค่า 2,000 ล้านครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย EA เมื่อวานจะเห็นไหมครับว่าเราก็ราคาหุ้นก็วิ่งเกือบจะ 80 ก็แข่งกันระหว่าง GPSC กับ EA ไม่แน่ใจว่าใครจะถึงก่อนกัน แต่วันนี้ในกลยุทธ์เราขาย EA ไปก่อนนะครับ เป็นการขายทำกำไรเพราะขึ้นมาเยอะ ส่วนเรื่องของ True DTAC คงไม่พูดอะไรกันมากแล้ว เมื่อกี้พูดไปเยอะแล้วนะครับ ในอีกอันหนึ่งที่มันเป็นปรากฏข่าวในบลูมเบิร์กก็คือว่า นะครับตัว BOT เองนั้นเนี่ยตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการ Public Opinion ในการออกกฎหมายเพื่อควบคุม ตัว AMC คือบริษัทบริหารหนี้สินนะครับบริษัทบริหารหนี้ซึ่งในตลาดก็จะเป็นพวกชัยโย JMT แล้วก็แบม3ตัวนะครับ ก็ คงจะมีการกดออกมานะครับ ซึ่งที่ผมดูจากในที่เขาสรุปมาสั้นๆเนี่ยนะครับในเรื่องของตัว Public Opinion ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็คือน่าจะมีการออกกฎเพื่อควบคุมในเชิงคุณภาพ นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการทำธุรกิจมากขึ้น แต่ว่าจะไปจำกัดการทำธุรกิจหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูการตีความอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งข่าวมันจะมาประมาณนี้มันตรงนี้เนี่ยก็ให้รู้ไว้กันแล้วกันว่าอีกหน่อยในแบงก์ชาติจะเข้าควบคุมในตัวบริษัทที่เป็นบริหารหนี้เนี่ยมากกว่าเดิมนะครับ จริงๆก่อนหน้านั้นรู้สึกจะไม่ได้คุมเลยมั้งนะครับ แต่ว่าจากนี้ไปน่าจะมีการคุมมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรายแทงหุ้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตส่งไม้ต่อให้กับน้องแทนในเรื่องของตัว กลยุทธ์เลยนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยเรามีการเอาหุ้นออกไป 3 ตัว แล้วก็เอาเข้ามา 3 ตัวนั้นเนี่ยจะมีหุ้นตัวไหนบ้างนะครับเชิญครับ
โอเคครับ ก็ขอเริ่มจากการพูดถึงกลยุทธ์ในวันนี้เลยนะครับ ก็เป็นการจัดวางโครงสร้างพอร์ตแล้วกันนะครับ อย่างตลาดที่มีการสลับเล่นกันเนี่ยก็จะเห็นการเล่นทั้งกลุ่มพวก ICT มีธนาคารสลับมาบ้าง กลุ่มการเงินบางตัวเนี่ยก็ยังถูกเล่นอยู่นะครับ ฉะนั้นผมว่าในจังหวะที่ตลาดเนี่ยกำลังที่จะพยายามเดินทาง ไปถึงเป้าหมายตัว 165 1650 เนี่ยจริงๆเนี่ย ถ้ายังไม่ผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าสิ่งที่เราจะเห็นคือการ sideway แต่ว่าเรามองว่าในรอบประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ต่อจากนี้ไปเนี่ยอย่างช้าคือประมาณต้นเดือนธันวาคมเนี่ยมันน่าจะมีการผ่านณจุดนั้นไปได้นะครับ แต่ว่าต้องยอมรับว่าหุ้นหลาย ๆ ตัวเนี่ยที่มีการเล่นขึ้นมาก่อนหน้าเนี่ยด้วยปัจจัยเฉพาะตัวก็ดีด้วยธีมก็ดีเนี่ยหลายตัวก็ราคาปรับขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันหมายความว่ามีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่รอขายอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นวิธีการในการที่เราจะมีการทำพอร์ตนะครับ ก็คงเป็นการจัด วางโครงสร้างของหุ้นในพอร์ตยกตัวอย่างถ้าเกิดว่ามีหุ้นอยู่สัก 6 ตัวเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็คือมันน่าจะมีหุ้นประมาณสัก 2-3 ตัวที่เป็นที่หุ้นตัวนั้นๆเนี่ยมีระดับราคาอยู่ในโซนที่อยู่ด้านล่างหรือว่าอยู่ตรงกลางๆราคาไม่ได้สูงมากจนเกินไปนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย2ตัวด้านล่างเนี่ยก็ต้องมีปัจจัยบางอย่างที่ประมาณหนุนเรื่องเฉพาะตัวของเขาด้วยนะครับ ส่วนหุ้นที่อยู่ตรงฝั่งด้านกลางแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็ต้องเป็นหุ้นที่แบบเล่นไปกับตลาดจริงๆเป็นมีข่าวเข้ามาหรือว่ามีปัจจัยที่ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันผลักดันได้ไปต่อนะครับ อย่างวันนี้ถามว่าเรามีการปรับพอร์ตยังไงนะครับ ก็คงเป็นการขายทำกำไรนะครับ หุ้น 3 ตัวก็คือตัว RS นะครับ ตัว EA แล้วก็ตัว B Grim ออกไปนะครับ แล้วก็เสริมตัวใหม่ก็คือตัวติดล้อ PSL นะครับ แล้วก็ตัวสมมูลแอดวานซ์เนี่ยเข้ามาแทนนะครับ ลองตั้งข้อสังเกตดูนะครับ อย่างตัวที่เราขายไปนี่ยกตัวอย่าง EA เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่อยู่ในโซนสูง แล้วก็เป็นธีม EV ที่เราเล่นกันมาตลอดนะครับ ถามว่าเมื่อเอาธีมที่เป็นแนวแบบ auto แนว EV ออกไปแล้วเนี่ยมันก็น่าจะมีหุ้นบางตัวที่เป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์เหมือนกันเนี่ยเข้ามาแทนนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็คือตัวแทนคือตัว Z นะครับหรือว่าสมบูรณ์แอดวานซ์เนี่ยที่เราใส่เข้ามาแล้วก็เลือกเป็น top pick ด้วยนะครับ ส่วนตัวติดล้อนะครับ แล้วก็ตัว PSL เนี่ยก็จะมีประเด็นต่างกันอย่างตัวติดล้อเนี่ยก็จะมีเรื่องทั้งการคำนวณเข้าดัชนีฟุตซี่นะครับแล้วก็เรื่องของราคาที่ยังอยู่ในโซนกลางๆอยู่ครับมีปัจจัยบวกเฉพาะตัวของเขาด้วย ส่วนตัว PSL เนี่ยจะเป็นหุ้นที่ราคาอยู่ในโซนด้านล่างนะครับวันนี้เห็นว่าเรามีการเอาหุ้นด้านล่างเข้ามา เพราะว่าหุ้นด้านล่างที่เรามีการขายออกไปเนี่ยคือตัว B Grim นะครับ ฉะนั้นต้องมีตัวด้านล่างเข้ามาแทนใหม่ PSL เนี่ยในแง่ของพื้นฐานอาจจะมีการคอมเมนต์แล้วก็พูดถึง ค่าระวางที่มันอาจจะยังเริ่มปรับตัวลงมาจากจุดพีคไปแล้วนะครับ แต่ว่าในแง่ของกลยุทธ์เนี่ยคือถ้าเกิดหุ้นหลาย ๆ ตัวที่ผมว่าโดนขายลงมาหนักๆเนี่ย ยกตัวอย่างก็คือตัว PSL ก็เป็นตัวอย่างที่ดีตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยมองว่าในแง่ของราคาของเขาเนี่ยการ rebound นะครับ ก็น่าจะเกิดขึ้นได้ แล้วก็ประเด็นที่เป็นข่าว Flash News ที่เราเห็นขึ้นมาเนี่ยคือเรื่องของการที่เขามีการซื้อเรือใหม่มาด้วยนะครับ แล้วก็ราคาค่าเช่าที่ได้มาเนี่ยก็ถือว่าต่ำกว่าของเดิมด้วย ฉะนั้นก็ มองว่ามันก็อาจจะมี demand เข้ามาในส่วนนี้เพิ่มได้เหมือนกันนะครับ ก็มองเล่นเป็นการ rebound ไปส่วน อื่นๆนะครับ ที่เราถือกันไว้ต่อเนี่ย ผมขอข้ามไปใน ภาพของสรุปเลยกันครับ ก็คงเป็นการ let profit run เป็นส่วนใหญ่นะครับ อย่างตัว UBE เมื่อวานหลังจากที่มีการประชุมนักวิเคราะห์ไปในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ ผมคาดว่านะครับก็ทั้งหลายๆโบรกเกอร์เนี่ยที่เป็นโบรกเกอร์รายใหญ่ด้วยเนี่ยน่าจะมีการปรับกำไรของ UBE ขึ้นนะครับทั้งปี 21 แล้วก็ปี 22 นะครับราคาเป้าหมายอย่างต่ำเนี่ยที่เราจะเห็นจาก paper นักวิเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยขั้นต่ำนะขั้นต่ำนะครับคือ2.50 บาท ส่วนใหญ่เนี่ยราคาที่เขาจะมีการทำออกมาในรอบมันเป็น target price ในรอบ 12 month เนี่ยมันมักจะเกินหรือว่าเกือบๆ3บาท เป็นสัดส่วนใหญ่ ฉะนั้นหมายความว่า upside ที่เราจะเล่นได้ของหุ้น UBE เนี่ยอย่างน้อยคือผมว่าถึง2.50 บาทเนี่ยก็ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับที่เราถือกันต่อเนี่ย XO ก็มีบทวิเคราะห์มาเชียร์ในแง่ที่ว่ากำไรไตรมาส 4 น่าจะดีขึ้นจากยอดขายก็จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ผมคาดการไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับว่า หลังจากที่ประชุมนักวิเคราะห์เนี่ยน่าจะมีผลประชุมออกมาในโทนประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูต่อในส่วนของตัวที่เป็น top pick ดีกว่านะครับ ว่าวันนี้ทำไมเราถึงเลือกตัวสมมูลแอดวานซ์เนี่ยขึ้นมาเป็นตัวเด่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแทนที่เราหยิบขึ้นมาแทนตัว EA เลยนะครับ EA ก็มาได้ค่อนข้างดี ในแง่ของกำไรเนี่ยของ SAT นะครับ จะเห็นว่าทั้งปี 21 แล้วก็ปี 22 เนี่ย โดยเฉพาะกำไรของปีนี้อาจจะเป็นเพราะว่าปีก่อนเนี่ยมันฐานต่ำก็ตามนะครับ แต่ว่ามันก็ ถือว่าระดับกำไรของเขาเนี่ยลองเปรียบเทียบกันนะครับว่าในปีก่อนหน้าโควิดเนี่ยกำไรของสมบูรณ์แอดวานซ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 800 ล้าน 900 ล้านประมาณนี้นะครับ ในปี 21 เนี่ยเป็นปีที่ถือว่า demand หรือว่าความต้องการใช้ของพวกรถออโต้เนี่ยมันกลับมาฟื้นจริงๆนะครับ จะเห็นว่ากำไรเนี่ยเขาขึ้นมาแตะระดับ 1,000 ล้านได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี ถ้าเกิดว่ามองในภาพที่เป็น short term หน่อยเนี่ยก็จะพบว่าในช่วงปลายปีหลังจากที่ทางโรงงานต่างๆเนี่ยกลับมา run สายการผลิตของตัวเองได้ตามปกติเนี่ยมันก็จะมีออเดอร์คำสั่งผลิตพวกชิ้นส่วนพวกนี้เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 12 ธันวาคมเนี่ยก็จะมีงาน Motor Expo ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น 2 ธีมนะครับที่เข้ามาหนุนปัจจัยบวกในระยะสั้นให้กับหุ้นตัวนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมองข้ามไปยังปีหน้าถามว่า แล้วปีหน้าหุ้นตัวนี้จะดีต่อหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าดีนะครับ เพราะว่ากลุ่มยานยนต์เนี่ยมันเป็นกลุ่มที่เราเห็นยอดการผลิตรถยนต์เนี่ยมันเคย drop ไปในช่วงประมาณตั้งแต่ช่วงกลางปี แล้วก็พอมาเจอโควิดก็ drop ลงไปอีก แต่ว่าตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นมาเนี่ยทั้งไทยแล้วก็ทั้งหลาย ๆ ที่ในโลกเนี่ยมันเริ่มเห็นสัญญาณนะครับว่าบรรดาโรงงานอุตสาหกรรมเหล่านั้นเนี่ยมีการเร่งกำลังการผลิตของตัวเองขึ้น เพื่อที่จะรับต่อตัว demand ที่มันเข้ามาเยอะ แปลว่าในภาพของปี 22 ที่เป็นปีที่ผ่อนคลายทุกอย่างแล้วก็โควิดเนี่ยอย่างน้อยที่สุดคือคลี่คลายมากกว่าปีนี้แหละ วัคซีนก็เยอะขึ้นแหละ แปลว่ากำไรหรือว่ารายได้ที่จะทำได้ของหุ้นตัวนี้ในปีหน้าเนี่ยก็น่าจะยังเติบโตได้ต่อนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าปีหน้าเรามองกำไรของ SAT เนี่ยเติบโตอย่างน้อยประมาณ 10% year on year นะครับ ราคาเป้าหมายที่เรามองในเชิงกลยุทธ์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 24 บาทนะครับ ก็แนะนำเป็นการ ซื้อแล้วก็เลือกเป็น top pick ในวันนี้ด้วยนะครับ ใน part ของกลยุทธ์นะครับก็น่าจะฝากไว้ประมาณนี้ครับก็เป็นการจัดวาง หุ้นในพอร์ตที่มีโครงสร้างทั้งหุ้นราคาอยู่ในโซนล่างนะครับอยู่ในโซนกลางแล้วก็อยู่ในโซนด้านบนตัวที่อยู่ด้านบนเนี่ยต้องเป็นตัวที่เล่นไปตามธีมที่ตลาดเขากำลังเล่นกันจริงๆในตอนนี้ด้วยนะครับก็ขอฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมขออนุญาตส่งต่อให้ทางเทคนิคเป็นการปิดท้ายเลยครับ
มาต่อในส่วนของทางด้านเทคนิคนะคะในภาพของเซ็ตก็เมื่อวานนี้ยังเป็นลักษณะการแกว่งตัวข้างซึ่งเราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ แท่งกราฟแท่งเทียนค่อนข้างจะเตือนสัญญาณในเชิงลบมากๆแต่ด้วยรูปแบบของกราฟแท่งเทียนในเมื่อวานนี้ดัชนีเลือกที่จะเป็นลักษณะออกข้างมากกว่าการปรับตัวลงแล้วที่สำคัญยังคงยืนเหนือตรงบริเวณ 1640 ได้ดังนั้นภาพของดัชนีเนี่ยเราเชื่อว่ายังไม่ไปไหนหรอกยังเป็นลักษณะการรอเลือกทางอยู่ซึ่งเรายังคงมองกรอบล่างอยู่แถวบริเวณ 1640 ถึง 1645 สำหรับวันนี้ส่วนกรอบบนก็ 1653 ถึง 1658 ตรงโซนนี้แหละนะคะในภาพของเซ็ตก็ยังเป็นลักษณะการรอเลือกทางอยู่เดี๋ยวเราไปต่อหุ้นในดวงใจตัวแรกค่ะ วันนี้เราเลือกตัว KCE นะคะซึ่งเราจะเห็นด้วยภาพของ KCE เนี่ยยังเป็นลักษณะขาขึ้นในช่วงประมาณอาทิตย์กว่าๆก็เป็นลักษณะการชะลอตัวหรือมีการพักตัวแต่ถ้าหากเรามาดูในภาพตัวใหญ่ๆของตัว KCE นิดนึงเราขอ ดูภาพใหญ่ก่อนนะคะในภาพของรายเดือนเราจะเห็นว่าการเดินทางตัว KCE เนี่ยค่อนข้างยาวไกลพอสมควรถ้าหากมองในแง่ของเครื่องมือ Elliott Wave ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยในภาพของตัวเนี้ยมันอาจจะมองได้เป็นลักษณะของเวฟ3ซึ่งเวฟ3อาจจะเป็น 3x ก็คือเป็นลักษณะ3ยืดซึ่งเป้าหมายของ3ยืดเนี่ยจริงๆเนี่ยมันอยู่แถวบริเวณ 161.8 ก็คือแถวบริเวณ 114 บาทจุดนี้จุดหนึ่งก่อนนะคะซึ่งถ้าหากจุดนี้เราดูแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะสู้ได้เนี่ยก็ step ถัดไปคือ138อันนี้เรามองภาพใหญ่เผื่อสำหรับ KCE แต่ด้วยภาพสั้นๆวันนี้เรามาดูในภาพระดับ day ซึ่งเราเห็นว่ากรอบการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยเราจะเห็นว่าสู้ตรงแนวบริเวณ92บาทสลึงตรงนี้ถึงแม้มีการพักตัวลงมาคงยังไม่หลุดกรอบ75ดังนั้นภาพตรงนี้เราถือว่ายังเป็นลักษณะ uptrend ได้ต่อดังนั้นเป้าหมาย step ถัดไปคือ99บาทในภาพของรายเดือนนะคะถ้าหากเรามาดู ในภาพของระดับวันวันนี้ ราคาที่ควรจะไปถึงหรือมีโอกาสของการไปถึงเนี่ยเรามองโซนสั้นๆคือแถวบริเวณ93บาทสลึงถึง94บาท75หรือ95บาทตรงบริเวณยอดเดิมก่อนซึ่งถ้าหากฝ่าตรงโซนนี้ได้ก็เชื่อว่าจะมีโอกาสของการเปิดระยะไปในกรอบบนที่เรากล่าวไว้เมื่อกี้นี้นะคะส่วนจุดรับเนี่ยมองแถวบริเวณ 91.75 ถึง 92 บาทสลึงตรงโซนนี้แหละจุดคัดแน่นอนไม่ควรต่ำกว่า 91 บาทนะคะเดี๋ยวเราไปต่อในตัวที่2ค่ะ ตัว ICN นะคะก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งเราจะเห็นว่าเป็นลักษณะ พักตัวในรูปแบบของสามเหลี่ยม ซึ่งเราเห็นว่าราคาเนี่ยยังไม่ทำ high ใหม่ ยังคงถูกกดตามบริเวณ 96 บาท แต่เราจะเห็นว่าราคาที่มีการพักตัวลงมาตรงนี้ยังไม่หลุดเส้น 25 ถ้าหากมาดูในภาพระดับ V ก็คือว่ายังไม่หลุดเส้น 5 สัปดาห์นั่นเอง ดังนั้นทิศทางยังคงค่อนข้างจะเป็นบวก แล้วเราจะเห็นด้วยภาพของราคาเมื่อวานเนี่ยเริ่มมี volume กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ประกอบกับเกิดสัญญาณ buy signal ในตัว RSI ด้วย ดังนั้นเชื่อว่าตัวนี้น่าจะมีโอกาสของการฟื้นตัวได้ต่อ ซึ่งเป้าหมายวันนี้ที่มองไว้เนี่ยก็แถวโซนบริเวณ9บาท15 หรือ9บาท10 แล้วก็9บาท45 หรือ9บาท60 ตรงโซนนี้สำหรับตัว ICN ส่วนจุดรับมองแถวบริเวณ8บาท60 ถึง8บาท80 จุด cut ไม่ควรต่ำกว่า8บาท40 นะคะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของตัว cash balance สำหรับ cash balance ที่มีลักษณะของการติดในรูปแบบ trading alert เนี่ยวันนี้มี 2 ตัวนะคะ ก็คือมีตัวGSC อันนี้ติดตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ แต่ถูกขยับเข้ามาอยู่ในระดับ 2 ก็ติดเป็นที่ 23 พฤศจิกาถึง 30 ธันวาก็ 6 สัปดาห์ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัว NBC อันนี้เพิ่งหลุด cash มาเมื่อไม่นาน แล้วก็ค่อนข้างจะร้อนแรงอยู่เมื่อวานนี้ เลยถูกติดในลักษณะ Trading Alert อยู่ในระดับ 2 เช่นกัน ติด 6 สัปดาห์นะคะ ก็คือ 23 พฤศจิกาถึง 13 ธันวา แล้วก็ส่วนตัวเหล่านี้พวกที่เหลือนี่เป็นหุ้นที่เทรดในบัญชี Cash Balance ในสัปดาห์นี้เป็นวันสุดท้ายก็วันนี้จะมีตัว Big นะคะ คงต้องลุ้นว่า จะถูกขยายระยะเวลาไหม ส่วนตัวที่เหลือก็คือวันศุกร์ที่ 26 ก็มีตัวอลิน CRD Jazz นวลักษ์ Solar ตงหัว แล้วก็ U บุริมสิทธิ์ UWC YGG แล้วก็แสนกบนะคะสำหรับข้อมูลในการ present เช้านี้ก็จะมีประมาณนี้ ขอปิดประชุมเช้านี้ด้วยเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ